เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวซึ่งมีครอบครัว3ครอบครัว
อื
พี่ก็เลยไปมองพอมองเสร็จปั๊บก็เลยบอกเฮ้ย
มๆๆๆ
ก็เลยพาเขาไปลงทะเบียนก่อนไอ้ไปเข้าโรงที่โรงพยาบาลสนามก่อนแล้วเดี๋ยวไอ้จะลงทะเบียนไปด้วยเขาบอกเขาก็ไม่นั่นพี่ก็เลยอุ้มพออุ้มเข้าไปก็ลงทะเบียนวิ่งไปเรื่อยๆพอวางเขาบนสนามเตียงสนาม แทนที่เขาจะถามพี่เนาะว่า หมออยู่ไหน เขาถามพี่คำเดียวว่า ลงทะเบียนให้ไอยัง เพราะว่าถ้าไม่ลงทะเบียนลูกเมียไอก็ไม่ได้พอพี่บอกลงทะเบียนแล้ว
ครอบครัว
ตายคามือไอ้การที่คนตายคามือพี่เนาะทำให้พี่เปลี่ยนมุมมองทัศนคติของพี่ทัศนวิสัยของพี่ในการทำงานพี่บอกทุกคนว่าเฮ้ยเราไม่สามารถ play God ได้นะเราไม่สามารถเป็นพระเจ้าจะบอกว่าใครจะอยู่ใครจะตายเราไม่ใช่ God เราเป็นคนเราเป็นผู้เซิร์ฟคน นั่นแหละทำให้พี่เปลี่ยนว่าคนมันต้องเท่ากันความเท่ากันคนไม่ใช่หมายความว่าทุกคนเท่าเทียมกันแล้วโดยไม่ได้มองถึงความต้องการความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้พี่มองคนมองชีวิตเริ่มซีเรียสมากขึ้นแล้วมองว่ามนุษย์
อืมๆ
จำเป็นต้องถูกมองว่าเป็นมนุษย์
เรื่องที่พีคที่สุดในวัย30พี่นนท์เขียนว่าคือเรื่องเมื่อกี้นะครับผู้ลี้ภัยเสียชีวิตในมือเรื่องที่2คือถูกระเบิดยิงระหว่างปฏิบัติหน้าที่เรื่องที่3คือเพื่อนถูกลักพาตัวขยายความสิ่งเหล่านี้ให้ฟังนิดนึงครับว่ามันสำคัญกับชีวิตมันให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ยังเป็นค่ายเดิม
ค่ายเดิมครับ
ค่ายเดิมค่ายเขาเรียกว่า
ทั้ง2 เหตุการณ์เลยใช่ไหมครับ
ครับ ลักพาตัวอีกที่หนึ่งฮะโดนยิงอีกที่หนึ่งครั้งนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่พี่ได้นำทีมเนาะโอ้โหเด็กไฟแรงนำทีมอายุ30ต้นๆนำทีมเจ้าหน้าที่สหประชาชาติเข้าไปให้ความช่วยเหลือให้ความคุ้มครองระหว่างประเทศกับคน
โอเค
แล้วหลังจากที่เหตุการณ์เสียชีวิตของผู้ลี้ภัยคนหนึ่งไป พี่ก็ ทำ assessment ต่างๆนานาทำถึงวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ความต้องการที่แท้จริงของคนว่าเขาต้องการอะไรบ้างมีอาหารยารักษาโรคมีทุกสิ่งทุกอย่างพอพี่ประมวลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยพี่ก็ส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตระบบดาวเทียมเนาะส่งเข้าไปถึงที่ headquarter ของพี่ แล้วก็ เขาก็บอกให้พี่เนี่ยไปชี้แจง ความต้องการมีเท่าไหร่อะไรยังไงพอพี่ต้องการเท่านี้จำนวนคนเท่านี้มีความต้องการเท่านี้อาหารเท่านี้ทุกสิ่งอย่างเท่านี้ก็เกิดการระดมทรัพยากรทั้งหมดที่เรามีก็มีเฮลิคอปเตอร์ Mi-27 ถ้าพี่จำหรือ21เนี่ยเป็นใหญ่ๆเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ขนรถบรรทุกได้3คันคือหลาย metric ton มากๆที่จะเข้าไป
อืม
ก็มีการขนเข้าไปทุกอย่างตัวพี่กับเจ้าหน้าที่คนของ UNHCR ต้องอยู่ที่นี่ต่อ พอเราฟังเสร็จปั๊บเราก็ได้ยินเสียงเหมือนประทัดใหญ่ๆเหมือนที่เราได้ยินเนี่ยบุ๊บ เอ๊เสียงแรกมันก็ดังนะแต่มันเหมือนเสียงประทัดนะฮะ แล้วมันก็ไล่มาเรื่อยๆบุ๊บเราก็ดูที่ airstrip มันจะเป็นดินแดงนะครับคือพอฮอเราลงตรงนี้มันก็มีระเบิดไล่มาเรื่อยๆลูกแรกบุ้ม ลูกสองบุ้มลูกสามบุ้มใกล้ใกล้ฮอเรื่อยๆ
อืม
พี่ก็ ทำไงได้ทุกคนพอได้ยินงั้นมันโดยอัตโนมัตินะทุกคนก็กระโดด ลงไปหลบนะฮะยังไงก็โดนยังไงก็โดนอ่ะยังไงก็ตายอ่ะ ดวงดีก็รอดดวงไม่ดีก็ไป เราก็กระโดดพี่ก็เห็นคุณลุงคนหนึ่งของ WFP ซึ่งเป็นคนอายุเยอะแล้ว60กว่าจำได้แกก็ยืนตัวสั่นแล้วก็พูดตรงๆนะปัสสาวะราดตัวเองยืนฉี่ราดตัวเอง
อืมครับ
เขาก็พี่ก็ตายละพี่ใกล้สุดละเราเป็นผู้นำทีมไวไฟแรงไงก็เลยว่าไม่ไหวแล้วจะโดนระเบิดดึงลุงก่อนดึงมาข้างพี่แล้วนอนด้วยกันบุ้ม
เออนึกออก
พอนอนเสร็จปั๊บเขาก็ถามพี่คำเดียว what to do คนแอฟริกันก็บอก what to do what to ทำอะไรทำอะไรทำอะไรได้บ้างพี่ทำไงได้พี่ก็สูบบุหรี่เนาะพี่ก็จับมาทำได้สองอย่าง smoke and smile ไว้พี่ก็จุดบุหรี่เขาตัวหนึ่งพี่จุดตัวหนึ่งพี่ก็จุดบอกยิ้มไปเรื่อยๆถ้าโดนมันก็โดนอ่ะถ้าไม่โดนก็ไม่โดนก็โชคดีที่ไม่โดนฮอเรา ลูกสุดท้ายก็ลงตรงปลายฮอแต่มันก็กระจายไปแล้วก็ไอ้ตรงสะเก็ดระเบิดมันก็ไปโดนที่อื่น ก็โชคดีที่ไม่เกิดอะไรขึ้น
อาขอชวนคุยอันนี้นิดหนึ่งอาจจะนอกเรื่องออกไปบังเอิญเป็นคนสูบบุหรี่เหมือนกันเราจะเข้าใจว่าเวลาสูบบุหรี่เนาะมันเป็นช่วงเวลาแห่งความผ่อนคลายของเราอะแต่ผมจินตนาการภาพไม่ออกครับการสูบบุหรี่ในสมรภูมิที่แบบความเป็นความตายมันแบบมันใกล้กัน
ฮะ ฮะ อืม
มากๆจำความรู้สึกตอนสูบบุหรี่มวนนั้นได้ไหมครับเป็นยังไงบ้าง
ฮะ อ๋อ จำชัดเจนน้องพวงครับพี่บอกว่า พี่บอกเขานะ if we die we die happily ถ้าจะตายขอให้ตายอย่างมีความสุขพี่ก็สูบเนี่ยพี่ก็ไม่รู้ทำอะไรจริงๆตอนนั้นคือมันอะไรไม่